สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ที่เกาะดอนแก้วนะครับ มาลาดตระเวนครับ ลาดตระเวนอยู่เกาะดอนแก้วครับมื้อนี้ เห็นยังบ่ครับ น้ำใสมากครับ เป็นพื้นที่ มีหาดทราย แล้วก็มีพืชในน้ำ หลายครับ อันนี้ซุ่มพืชสันตวาแล้วก็มีซุ่มหอย กาบกี้ โอ้น้ำใสเลยครับ ครับ เกาะดอนแก้วบ่อนุญาตให้มีการ เล่นน้ำนะครับ เพราะว่า ดอนแก้วดอนโพเป็นพื้นที่ ศักดิ์สิทธิ์ครับ นะครับ อนุญาตให้เฉพาะ มาไหว้พระนะครับ หรือมาศึกษาธรรมชาติซื่อๆนะครับ แล้วก็บริเวณรอบๆเกาะก็บ่อนุญาตให้หาปลา นะครับ เนาะเอาไว้เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นแหล่งศักดิ์สิทธิ์ซะ อันนี้ช่วงน้ำลดครับ หาดทราย กว้างคือลาดลงไปเรื่อยๆครับ เป็นบักพุ่นละห้าสิบเมตรร้อยเมตรพุ่นละลาดลงไป นะครับ เป็นหาดทรายก็มีกรวดมีหินมีทราย ธรรมดานะครับ แล้วก็มีพืชน้ำ พืชน้ำก็เป็นสภาพแวดล้อมของ อ่าหมองนี้เองนะครับ เดี๋ยวเห็นไกลๆก็คือ ภูลังกาครับภูลังกา นะแล้วก็ไกลๆลิบๆพุ่นก็ประมาณจาก สามร้อยเมตรก็มีไทบ้านหาปูหาปลาอยู่นะครับ ไปทางพุ่นอีกประมาณห้าร้อยเมตรก็เป็นเกาะดอนโพ นะครับ บริเวณนี้ก็สิมีซุ้มนกเป็ด นะครับนกอีโก้งนะครับ เป็ดเท่า มาเฮ็ดห้างวางไข่เป็ดผีเล็ก ซุ้มนี้นะครับ อันนี้เกาะดอนแก้ว อันนี้เป็นลานปู่อือลือ คนมากราบมาไหว้อันนี้ก็เป็น พืช ที่อยู่บริเวณนี้ อันนี้เป็นผือนะครับ ปลือผือนะครับ กก กกนะครับ ไทบ้านเอาไปตำสาด มีฮอตผักบุ้งเดี๋ยวผมเก็บผักบุ้งไป กินกับตำบักทั่วสวยๆนี่ยัง ผมอีลองเบิ่งว่าผมย่างอ้อมหาดได้บ่ ครับโอ้สวยงามมากครับเบิ่งเด้อ เห็นบ่มันย้อนแสงบ่ครับเดี๋ยวผมลอง ลองลองลอง โอ้เดี๋ยว ต้องมีซุ้มกล้องถ่าย ใต้น้ำครับ นะครับ ผมว่าถ้าได้กล้อง ถ่ายใต้น้ำกล้องกันน้ำได้นี่ผมว่าจะสวยมากเลยครับ ที่ลองยางอ้อมหาดบ้างนะครับ ผมว่าได้อยู่ด้วยครับ ยางอ้อมหาด ยางอ้อมเกาะเลยครับ อืม แต่ว่าก็จะมาหลายคนหลายอย่างอ้อมเกาะเนี่ยเดี๋ยวมันสิย่ำหรือเป็นการย่ำซุ่มพืชใต้น้ำนะครับ ยังหลายคนกับการฟื้นยากนะครับ แล้วก็เรือก็อนุญาตให้เข้าเฉพาะทางบ่อนุญาตให้แบบ เขาท่งไปทั่วนะครับ โอ้ โซนนี้นี่มี ปลาบัวน้ำครับ ปลาบัวปลาบัวบัวแดง นะครับ คือเกาะอันนี้ผมย่างมาประมาณ ครึ่งเกาะแล้วนะครับครึ่งเกาะแล้ว มาทางนี้ก็มีตะกอนแหน่จักหน่อย แต่ว่าก็ยังเป็นแบบ ดินทรายแน่นๆอยู่ นะครับบ่ต้องแปลกใจครับมื้อนี้พามา อ่า ลาดตระเวนนำศึกษาธรรมชาตินำ อ่า ย่างรอบเกาะก็อาจจะได้อยู่ครับ แต่ว่าบริเวณนี้นี่เป็นพื้นที่ที่ดินหลวมครับนี่ มันมี อ่าตะกอนดินอาจสิหลายแน่นะครับ แล้วก็ ชั้นดินอาจสิลึกแน่เพราะว่าซุ่มบัวแดงขึ้นได้นะครับ ผมก็คือสิไปบ่ได้แล้วล่ะแล้วก็ บ่อยากพา บริเวณนี้ไปเพราะว่าอาจจะมี ท่านเจ้าที่นะครับงูหลาม งูหลามอาจจะหลายนะครับ แล้วก็บริเวณแถวนี้ก็เป็น พื้นที่เฮ็ดรังของนก ยางไฟนะครับ แล้วก็เป็ดแดงเป็ด เทาอินเดียนะครับก็บ่อยากรบกวน พื้นที่ของเขาเจ้านะครับ อันนี้ผมก็ย่างกลับ ทางเก่าครับย่างได้ประมาณเกือบ อ่า เกือบสามส่วนสี่ของเกาะนะครับ เกือบสามส่วนสี่ของเกาะที่สามารถย่างอ้อมได้นะครับ ที่เป็นพื้นที่ หาดทรายแบบนี้นะครับ แล้วก็น้ำตื้นแบบนี้นะครับ พื้นที่ของเฮาก็มันก็อนุญาตเป็นบางจุดนะครับ ที่อนุญาตให้เล่นน้ำได้เพื่อนันทนาการได้ นะครับ บางจุดเฮาก็ขอสงวนไว้เพื่อ ศึกษาธรรมชาติแน่เป็นแหล่งศักดิ์สิทธิ์พร้อม แบบนี้ครับ ถ้าเฮาเปิดสู่หม้องหลายมันก็ มันก็ เป็นการทำลาย ธรรมชาติโพดนะนะเฮาใช้ประโยชน์เฮาก็ต้องสงวน บางจุดบางแห่งไว้นำนะครับ ก็ต้อง พวกเฮาก็ต้องเข้าใจนำนะครับ บ่แม่นว่าสิเปิดเบิดซุหม้องแล้วก็พังนำก็พังนำกันเบิดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อย นะครับ ผมก็สิไปปฏิบัติงานใน ในในจุดอื่นต่อไปนะครับสำหรับจุดนี้ก็ พอส่ำนี้ก่อนนะครับพามาเบิ่ง สิ่งสวยๆงามๆนะครับอันนี้พืชใต้น้ำครับ นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่เฮาสิ ไปจากเกาะนี่ผมก็สิ นี่ครับเก็บผักบุ้งก่อน นะครับ เก็บผักบุ้งไป กินกับ แจ่วกับตำมะกอนะครับ ผักบุ้งมีแต่ยอดงามๆนะครับ ลาทุกท่านไปส่ำนี้ก่อนนะครับ แล้วพ้อกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม